กดอะไรอ่ะ
คลัสเตอร์
โอ้โห เฟิร์สแกใส่ไว้กี่ตัว
พี่แมวพี่แมวพูดมีเงินอยู่ยี่สิบบาทพูดอยากเติม Robux ทำยังไงดี
อืมงั้นเหรอโอเคเดี๋ยวพี่หาให้
อ่ะผิดด้าน <laughs> อู้ ร้านที่ว่านั่นก็คือ Tnzshop ยังไงล่ะ เติมขั้นต่ำแค่ยี่สิบบาทเท่านั้น และแพ็กสุดคุ้มราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท แปดร้อย Robux เลยทีเดียว และยังมีบริการอื่นๆอีกด้วยนะ
อ่าขอบคุณครับคนโรคจิตจากเพดาน
ช่วง
ขาย
ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะ
เฮ้สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Silserker วันนี้เราอยู่เกม
ยินดีต้อนรับ
โอ้ยเจ็บคอ
ของ Build a Boat for Treasure นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมา รีวิว กระสวยอวกาศ ซึ่งกระสวยอวกาศ
พี่ว่ามันอยู่มันคนโรคจิตมากๆเลย
ถ้าสวยอวกาศมันตกลงมาจากท้องฟ้าด้วยความเร็ว มันจะดังตู้
เสียงไมค์ตัดไป <laughs> อ่าโอเคมาแล้วน้องเบสก็ได้ทำการเอาผลงานมาให้พี่รีวิวนั่นจะเป็นกระสวยอวกาศนั่นเองไปเราไปดูกันเลยนะ
อืม
และนี่ก็จะเป็นกระสวยอวกาศแบบมินินั่นเองรอเล่นนะรอเล่น <laughs> น้องเบส
เข้าไปทางข้างหลังพี่
ได้เลยทางนี้ใช่ไหม
ครับ
อ๋อโชว์โอ้โอ้เย่รีเควียมโอ้
ทุกคนหยุดก่อน ใคร สู่กระสวยอวกาศ
โอ้นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
งา งาสวย
กระสวย อวกาศ
นี่เป็นกระสวยอวกาศที่ผมทบทุนสร้างมาทั้งหมด เอ่อ ห้าสิบกว่าล้าน
ยิง เยอะจังไม่น้องเบสสร้าง
ผมสร้างมากับมือ จริงนะ
สร้างกับคอนก็ได้นะน้องเบสพี่ว่าพี่ขี้เกียจขึ้นบันไดอ่ะพี่ไม่ไหวแล้ว
ครับ เรื่องนั้นจะหมดไปเพราะเรามีลิฟต์อเนกประสงค์ครับพี่
โอ้โห ดีมากเลยเทคนิคนี้ ปิดลิฟต์เลย
ขึ้นไปด้วยกัน
อ่าแล้วไงต่อนะ
เฮ้ย น้ำหนักเกินนะพี่ซิวอ้วนอ่ะ
ตายหาปุ่มไม่เจอ
พี่ซิวอ้วน
น้ำหนักเกินไม่เกี่ยวกับพี่เป็นที่พวกเรานี่แหละ
เฮ้ย บูลลี่
อ่าขึ้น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  อือหือ
เออ
รู้เลยใครปิงเยอะปิงน้อยก็ตอนนี้แหละแล้วเปิดประตูยังไงนะโอ้ดีมากนี่เป็นการใช้ลิฟต์ที่ดี
เออ
แวว
พี่เข้าไปนะเราจะเป็นคนไทยกลุ่มแรกที่ได้ไปไปไปติดอยู่ในอะไรสักอย่างหนึ่ง
เป็นคนไทยกลุ่มแรกที่ตายในอวกาศ
โอ้ โอ้
ต้องเป็นตัวเล็กที่ถึงจะนั่งได้
ต้องตัวเล็กด้วยเหรอตัวใหญ่นั่งไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวผมฝ่าย เดี๋ยวผมขอเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์แล้วกันมา
โอ้นี่มันหน้าจอใช้ได้นะมีกูเกิลเลยกาลานเรดาร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมั่งนะ
ประชาสัมพันธ์นั่งงี้เหรอพี่ดูแล้วพี่คุมอะไรไหมโอ้ดูเหมือนพี่คุมอะไรจากเก้าอี้นี้ได้นะเนี่ยเยอะเลยด้วย
พี่ลองกด W สักนิดแล้วก็กด อี คิว อยู่ดิพี่ ตอนที่พี่นั่งอ่ะ
W E Q อ๋อ Q คือเปิดฝาใช่ไหมและ E คือปิดฝาโอเคงั้นเราขึ้นไปข้างบนเราค่อยเปิดฝานะอ่ะโอเคน้องเบสแน่ใจน้องเบสจะนั่งไปยังไงเราจะไปอวกาศเดี๋ยวหายใจไม่ออกอ๋อถ้าพี่กด
ใช่พี่ แน่ใจ
E ก็จะพุบใช่ไหมอืมเยี่ยมพร้อมแล้ว มันจะไม่ต้องมีคนปล่อยไหมแล้วไข่หัวมันแลบออกมาป๊อป
ฮะฮะ
<laughs> ทำไมหัวทะลุออกมานอก
ผมมีหมวกแล้วผมไม่เป็นไร
อ๋อเหรอมีหมวกแต่ทะลุอย่างนี้
มันต้องมีคนไปกดสีแดงสีเหลืองสีเขียวข้างนอกก่อนพี่หนึ่งคน
อ่ะก็เล่นก็ได้อ่ะสีอะไรบ้างนะ
สีแดงก่อน
อ่ะกดเลยกดเลยสีแดง
สี่
เฮ้ย มีการเก็บ
แล้วกดสีเหลือง
เหลืองโหปลดล็อกเหรอ
แล้วกดสีเขียว
เขียวนี้เราจะตายไหมถามกัน
ไม่ตายลองกดสี
<laughs> นี่เป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติน้องก็เล่นพร้อมโยกสีเขียวในห้า สี่ สาม สองหนึ่งอิช นี่มันพลุ
ไม่ไป
ใช่แล้วผู
พี่ก็นึกว่ามันจะพุ่งขึ้นมา <laughs> อ่ะโอเคเออ
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้ ไปแล้วมันมันควรจะพุ่งขึ้นข้างบนไม่ใช่เหรอถ้าตามหลักการมันเฮ้ยประตูเปิดโทษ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  พี่พยายามปิดอยู่ เดี๋ยวมีคนหล่นลงไป <coughs> อู้ เราสลัดเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรายังไม่ถึงชั้นบรรยากาศเราสลัดที่พุ่งทิ้ง
ไม่เป็นไรพี่พลังงานเยอะ
<laughs> โอเคโอเคแล้วเราเรายังไงต่อ
ไม่ไม่
โอ้โห เราถอดอีกชิ้นนึงแล้ว
โอ้เกือบโดน
หายใจไม่ออกพี่
นี่มันยังไม่ถึงอวกาศเลยอย่ามาเนียน เดี๋ยวเขาไม่ต้องยิงด้วย
หายใจไม่ออก
<laughs> ฮะพี่พี่พี่ฝามันแลบอีกแล้วอะโอเคพี่เปิดฝาแล้วนะเออพี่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 พยายามเปิดนะ
กด W ก่อนนิดหน่อยแล้วก็เปิด
เออเปิด
<laughs> ใจเย็นพี่
พี่เปิดแล้วแล้วไงต่อ
เฮ้ยพี่เอากลับไปก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวมันเอาขึ้นไม่ได้
ทำไมมันทะลุออกมาอย่างนี้
ทำไมมันไม่ออก
ติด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 
ก็อันแองเคิลมันก่อน
เอออัน anchor ก่อนไหมคือตอนนี้มันค้างอยู่กลางอวกาศเพราะมันโดน anchor อยู่ เย้
แล้ว
เจ็ดสี่เจ็ดสี่เบละ
เอ้ย
กระจาย พี่ก็ขับดีแล้วนะเมื่อกี้แต่มันระเบิดโอ้รอบนี้ขึ้นบันไดก็ได้
นะ พี่ซิวจะได้ออกกำลังกายบ้าง
พี่พี่พี่จะขึ้นไปเร็วกว่าลิฟต์อ่ะพอถึงชั้นนี้แล้วมันขึ้นไปไม่ได้เลยอ๋อมันปีนได้แล้วไม่เห็นบันไดพี่เป็นคนขับแล้วรอบนี้ลักษณะมันก็ใช้ได้นะยานกระสวยอวกาศ
ผมจะพาไปเอง
โอเค พี่พร้อมแล้วไปแล้วนะทุกคน
เราทำกัน พิสุรันปะเชนกุดาเปสกลกเทสุสกลกะอา
มันเหมือนไอเนี้ยสวดสวดก่อนหกเดินทาง
โอสปาไปเลย
ดูรู้สึกมันลางไม่ค่อยดี
เย็ดโอ
<laughs> มันสวดก่อนออกเดินทาง
เลยไปเลยไปเลย
พี่
อย่า ทำไมมันเงยหน้าตลอดเวลาพี่ต้องนั่ง
มันเอ๋อ
พี่ตัวหนักพี่ตัวหนักเกินมันเลยเอง
ประคอง ไม่เกี่ยว <laughs> ทำไมชอบมีคนบอกพี่ตัวหนัก
ก็เรื่องจริงนี่
ถ้าเกิดพี่ให้สีขาวออกพี่ต้องกดเลขสองนำแผ่นแล้วก็เลขสามนำแผ่น
อ๋อ สองนะ
จริง
จะสีส้มออก
ไม่ มันยังไม่สูงพอที่เอาแท่งนี้ออกเนี่ยจริงๆมันต้องเกินชั้นบรรยากาศก่อนถึงจะเอาออกได้น่าจะเกินแล้วล่ะเอาออกแล้วนะ
ก็ไม่เคยโกหก
โอเคทิ้งระเบิดใส่ฐานตัวเองว้า โดนไหม
ไม่รู้
โดนเน้นๆ โอเค เบสเปิดฝาเลยเราจะเอาอันนี้ออกมาแล้ว อ่า เปิดออกมา ข้างในมี ดีดออกมาแล้วกลางปีก อืม โอเค เราได้ทำการเอาเอะอะเอะเอะอย่าอย่าเดี๋ยวมันล่วง เราได้ทำการเอาเขาเรียกอะไรนะ ดาวเทียมไหม
แผงโซลาร์เซลล์
แล้วเราเอาแผงโซลาร์เซลล์มาทำอะไรดี
อารมณ์แบบอยู่ในอวกาศนานนี่พี่ต้องมีมีพลังงานด้วย
อ๋อ งั้นเราติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เรียบร้อยแล้ว เราจะเอามันไว้ข้างบนนี้แหละ โอเค mission complete
เย่
เย่
มันมี Easter egg ด้วยนะพี่
แล้วเราจะเอาลงไปยังไง
โอ้เรื่องนั้นไม่ยากเลย
อ่า โอ้โอ้ประประประเดี๋ยวก่อนแล้วไอ้โซลาร์เซลล์มันลงไปก่อนเพื่อนแล้วโอ้ย
มันมี Easter egg หนึ่งนะพี่ในในเนี้ยตรงแท่นปล่อยเลย
แท่นปล่อยเดี๋ยวพี่ไปดูทรีฮัชชา
ใช่
เอามองอัดพี่เห็นตั้งแต่ไอ้โคมไฟแปลกๆทะลุขึ้นไปข้างบนแล้ว
ไม่เนียน
ใช่มันไม่เนียนเพราะมันมีอันนี้แอบอยู่เนี่ยไฟเล็กๆเนี่ย
นี่มีพวกถังน้ำแล้วก็ถังเชื้อเพลิงด้วยนะพี่
อ๋อ ที่มันบอกว่าเป็นแก๊สติดไฟ พี่ไม่ชัวร์ว่า flammable เขียนงี้หรือเปล่านะ
ใช่
ลักษณะของมันก็จะเหมือนยานอวกาศ ใช่ มันเหมือนยานอวกาศมากเลย แต่จบแล้วแค่นี้แหละ
จบข่าวป่ะ
การรีวิว <laughs> พูดเล่น
โอ้โหโคตรไว
<laughs> โดนด่ายับ <laughs> โอเค ถ้าพูดถึงก่อนนะ บิวนี้จะเป็นบิวที่ค่อนข้างใช้ทรงกระบอกค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็รวมถึงส่วนโค้ง พี่เชื่อว่าช่วงประมาณหน้ายานอวกาศอะกับไปตรงปลายเหลี่ยมๆข้างบนน่าจะแอบทำยากนะพี่เห็นเราทำเป็นริ้วไว้เลยอะ
ใช่ข้างหน้ายากมาก
เออใช่ไหมที่มันเวลาเป็นทรงเข้ามาเอาจริงแอบยากเวลาจะปิดอะไรให้เนียนอะมันต้องแอบต้องใช้หลายบล็อกนิดนึง แล้วก็ตรงแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยเราทำออกมาได้ละเอียดดี ดูแล้วเหมือนสุดๆ ฮ่าอยากไปนั่งอวกาศของจริงไหม
เนี่ยพี่มันนั่งเก้าอี้ตัวนี้สิไม่ไปแน่ อ่ะแล้วก็ไปแล้ว
โอ้ อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นมันไปแบบ manual พี่ชอบที่เราระบบลิฟต์มาใช้ด้วยมันก็ดูน่ารักดีนะ น้องเบสทำให้พี่นึกถึงเกมเกมหนึ่ง <laughs> ที่มันมียิงกระสวยอวกาศขึ้นไปอย่างเงี้ย ข้างในก็มีการแบบตกแต่งได้นะ มีเรดาร์ มีน้องไก่ มีเป้าเล็ง มีอะไรมีพร้อมเลย ตกแต่งได้อย่างน่ารัก ข้างในก็เป็นตัวโครงยาน อันเนี้ยค่อนข้างแอบเซตระบบเยอะนิดนึง มีแม้กระทั่งฝาเปิดปิด แถมมีต้อง อ่าอ่าอ่า เออ น้องเบส น้องเก็บปีกยังไงนะ น้องมีเคล็ดลับอะไรในการเก็บปีก
เจอพี่ต้อนนะพี่มาไปแปะเรียงกันก่อนตอนแรกแล้วก็ค่อยเอาบล็อกวางตาม
อ่า อ๋อแล้ว
แล้วเวลาเก็บผมทุบเข้าไป
ไหนลองเก็บดูสิ
เวลาเก็บมันจะเป็นอย่างนี้พี่ เนี่ย
อ๋อ มันจะรวมกันเป็นจุดเดียวกันใช่ไหม เออ
ใช่แต่อาจจะมีออกมานิดนึง
แต่ถ้าเกิดว่าเราดัน save
บล็อกใหญ่
<laughs> ช่วงที่เรากำลังเก็บปีกมันก็โดนยึดเป็นก้อนเดียวสินะ
ใช่พี่ผมเลยเป็นแบบนั้นไง
อ่า เข้าใจเข้าใจ
ทุกอย่างเห็นทุกอย่าง
ก็ถ้าจะ save อะไร อย่าให้บล็อกมันติดกันนะ อย่า save ตอนมาเป็นอย่างนี้ ให้มันกางเต็มที่ก่อนแล้วค่อย save ถ้าพูดถึงการตกแต่งยานนะ มันมีป้ายนาซาด้วย แล้วก็มีลวดลาย มีรูปทรง รูปทรงที่ไม่เหลี่ยมจนเกินไป มีความโค้งบ้างนิดนึง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นไอเดียที่ค่อนข้างน่าสนใจก็คือ เราปล่อยกระสวยอวกาศขึ้นท้องฟ้ากัน เออ อะไรประมาณนั้น แต่เสียดายที่ตอนนั้นที่เราคุยเรื่องพระจันทร์กันไว้อะจำได้ไหม
ใช่พี่พระจันทร์
เออ ที่แบบจะไปเยี่ยมพระจันทร์กันแต่
ตอนพี่ผมโคตรอยากสร้างเลยแต่มันไม่น่าไหว
ใช่ จริงๆพี่ก็มาช่วยได้นะ เราเรียกพี่ได้ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเนาะ
เพราะผมดูคลิปที่พี่รีวิวลิฟต์ไปอะสอนทำลิฟต์อะ
ออฟออฟ ออฟ พี่
อ่ะฮะ
ผมเอามาทำตาม
พี่ฟิว
อ๋อ จริงๆมันสนุกนะ การทำลิฟต์ มันมีอย่างหนึ่ง ตอนแรกพี่นึกว่าเราอะจะเอาไอ้ไอ้เนี้ยขึ้นด้วยระบบ thruster แบบพุ่งอุ้ยเหมือนเวลาที่เขาเคยเห็นเวลาเขาปล่อยกระสวยอวกาศปะมันจะมีแบบแสงพุ่งอัดพื้นอะ
ตอนแรกอะตอนแรกก็กะทำงั้นเลยพี่แต่พอคิดไปคิดมามันคงควบคุมไม่ได้แน่นอน
โอ้ก็ชูดขึ้นไปส่วนหนึ่งก่อนก็ได้ ให้มันสูงๆก่อน แล้วก็หยุด เราจะลองกันอีกรอบไหม
แน่ใจแล้วพี่
โอ้รอบนี้ลองเปลี่ยนเป็นเทอร์โบดู อ่า
อ้าว นี่คือ
รับรอง
ไทเทเนียม
ผม
แรง
ไทเทเนียมเต็มเต็มเสาเลย
ผมพูด
อันนี้น้องเบสใช้เวลาทำนานไหมเอ่ย
นานพี่น่าจะเกือบเดือน
เกือบเดือนเลย งั้นตรงไหนที่เราคิดว่าเราใช้เวลานานกับมันที่สุดอะ
หัวยานเลยพี่
ไอหัวโค้งๆอะนะ
ไอ้ตรง ใช่นั้นนานมาก
เออแต่มันก็ดูต้องเก็บเยอะเนาะ มันไม่ได้เป็นไอ้พวกมุมสามเหลี่ยมอะไรพวกนี้มันแอบทำนานอยู่ เราพร้อมจะเดินทางรอบที่สองรอบนี้แต่ติดตั้งระบบ thruster เราจะทำการเดินทางอีกครั้งหนึ่ง กดอะไรอะ
คลัสเตอร์
โอ้โหเฟิร์สแกใส่ไว้กี่ตัว
เยอะมากพี่มันเยอะมาก
พี่ต้องพี่ต้องพี่ต้องอย่าปล่อย อย่าปล่อยปุ่มอะไม่งั้นเดี๋ยวแหมทีเดียวหายไป
เยอะมากมันเป็นพิกเซลเลยพี่ยานผมอะ
ยานกระพริบแบบเหมือนฝาเลยดูดออกไปเลย โอเคก็เดี๋ยวพี่ถอดไอ้นี้ออก ตี ตี
ไม่ตายเลย
เอาเอาหมดหมดหมดแล้วใช่ไหมโอเค ก็เราเราจะกลางเราจะกลางนี้ยังน้องเบส
กำลังกลางพี่
กลางเร็วอ๋อนั่นแหละ ปล่อยสัญญาณ ตอนนี้โมเดลกระพริบ <laughs> กระพริบหนักกระพริบหนักมาก <laughs> เฟิร์สแกใส่ไปกี่ตัว
ควบคุมแทบไม่ได้เลย
เจ้าใส่ไปกี่ตัว
คิดว่า
ฮะ
ประมาณเจ็ดเจ็ดสีขาวใส่ไปประมาณหกสิบเจ็ดสีแดงใส่ไปอีกสิบห้า
แกทำไมต้องใส่เยอะขนาดนั้น เอาเอาแล้วแล้วเอาโซลาร์เซลล์หาย
พี่ หายไปแล้วโซลาร์เซลล์บินหายไปแล้ว
พี่รู้สึกเหมือนอีกนิดนึงยานเรากำลังจะทำไมยานมัน
นี่แหละพี่อากาศที่แท้จริงอะ
ทำไมยานมัน ปล่อย <laughs> ยานเรามันดีดี
พี่ลองปรับไปตอนกลางคืนดิโคตรเหมือน
เออใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
มันดูอยู่ในหลุมดำอะ
Daylight เออ จริงๆถ่ายตอนกลางคืนมันก็สวยดีเหมือนกันเนี่ย สวยจังเลย โอเค แล้วนี่ก็จะเป็นการขึ้นอวกาศของ <laughs> พวกเราทุกคน ขอบคุณน้องเบสที่สร้างยานอวกาศดีๆให้พี่ได้ขับนะครับ รวมถึงได้โชว์กลไกจริงๆ ได้โชว์การแผงโซลาร์เซลล์ <laughs> ได้โชว์แผงโซลาร์เซลล์ได้ที่แบบโอ้
ออกข้อมูล
โอ้โอ้แต่มันก็นะ มันมันแอบขับยากนิดหน่อย หรือพี่ขับอะไรก็ร่วงหมดก็ไม่รู้ โอ้อีกแล้ว
ไม่มีใครสามารถขับลำนี้ได้หรอกพี่
อืม
ลำนี้มันก็คุมแบบดีมาก
มันยากขนาดนั้น โอเค ก็โดยรวมก็ถือว่า
บอกให้ขับไม่ได้
ดีไซน์ก็โอเคนะ ดูไม่เหลี่ยมมากจนเกินไป แล้วก็มีการใช้เทคนิค การใช้ piston เก็บบล็อกนู่นนั่นนี่ แล้วก็มีการใช้ลิฟต์ แล้วก็มี Easter egg มีการใช้ piston มาทำเป็นพวกทาง เออ ทางยืดหดอย่างนี้ด้วย แล้วก็หลักการทำงานพี่ชอบที่ว่ามันคล้ายๆกับการแบบปล่อยจรวดของจริงอะที่ว่าจะต้องปลดทีละส่วนไปเรื่อยๆอะจนถึงอวกาศข้างบน โอเค ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่คอยกดไลค์กดแชร์กด sub เสมอแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอบคุณน้องเบสด้วยนะครับ
เพราะว่า
<laughs>